วัสดีครับพี่น้อง บ่าวต้นแฟนเพจพี่น้อง พามารีวิวรถที่ผมขับครับ มารีวิวรถเจ้าของมื้อนี้ ที่นี่นครปฐมครับผม มารีวิวรถเจ้าของนะ สวัสดีพี่น้องสายบรรทุกทุกคนครับผม สวัสดีครับผม สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับผม มารีวิวครับมื้อนี้ มารีวิวรถเจ้าของนะพี่น้องนะ ครับ ชีวิตรถรั้วครับ ชีวิตรถคอกพี่น้อง มาพี่น้องมา มื้อนี้มารีวิวห้องนอน ห้องนอน VIP พี่น้อง มาครับพี่น้อง สายเขียวครับ สายเขียว มารีวิวห้องนอนครับ ห้องนอน ห้องแอร์เย็นๆ นะพี่น้องนะ นอนนี่ครับคืนนี้ มารีวิวให้พี่น้องเบิ่งซื่อๆ นะครับเด้อ รีวิวรถที่ผมขับนะครับ เอาอยู่ซุมื้อนี้ครับ ขอกันพี่น้องนะ ฝากติดตามนะครับเด้อ ติดตามเพจนะครับ บ่าวต้นแฟนเพจได้พี่น้องเด้อ ค่ำคืนนี้นอนหลับฝันดีครับ พ้อกันคลิปหน้าพี่น้อง สวัสดีครับผม